ตามสายสิญจน์บักน้อยๆนิพพานะปัจจโยโหตุ
เฮ้ย น้อย
อ่าพากันยกบาตรมา
เวลาประเคนมันจัง
เอาวางไว้ก่อน
เข้าใจว่า เวลาประเคนจับสูบใส่กัน เข้าใจไหม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สุปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทะกังวะลัง พุทธัสสะปูเชมิ เอาวางพระเขาพระเขา อ่ะไปยกเอาอาหารสักอย่าง กับเขาเด้ออย่ายกแต่หวาน โตยกผ่านโตยกเขาไว้โกงเออ เออนะ วะ ขยวหัง ปริสุทธัง นิพพานัง นิพพานะปัจจโยโหตุ อิมานิมยังพันเต มัตตกะภัตตานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกะภัตตานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง กาลกตานัง ทีครัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมัตตกะภัตตาหาร พร้อมทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ มัตตกะภัตตาหาร พร้อมทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับแล้วเพื่อให้เกิดประโยชน์และความสุขความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้คุณแม่เจียงคำวงษกร ผู้ล่วงลับไปแล้ว ถ้าหากดวงวิญญาณของท่านล่องลอยอยู่ที่แห่งหนใด ก็ขอให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายอุทิศไปให้นี้ เมื่อได้รับแล้วถ้าตกอยู่ในที่ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าอยู่ในที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
อ่าประเคน โอตันตะทัชชัง โลหิตะทัชชัง นิลทัชชัง ตินนังรัตนานัง ปูชังนัฏฐายะ พุทธัสสะปูเชมิ ธัมมัสสะปูเชมิ สังฆัสสะปูเชมิ อามา มา มาเป็นเวียน อ่าเวียนแล้วก็ดึงสายสิญจน์ไปเลย ว่าง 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 เออ อย่าขามสายสิญจน์ อย่าขามสายสิญจน์บอกน้อย
เฮ้ย น้อยหนูหนู
เอาไปไว้บนเอาไปไว้
เออมันรู้แล้วรู้แล้ว
เอาเดี๋ยวยกโทษกันก่อนจะไปปักอ่ามีตังกันใส่ไป เออ เอาไปจับลักโทษกัน เออเดี๋ยวว่างลงสักก่อนพระเวน เอาไปจับลักโทษคุณ เอาดินใส่ เออเอาดินใส่เอาดินใส่ เอาแจกทูบคนละดอก ปักเลยฮั่น เออพร้อมแล้วตั้งใจจดน้ำเด้อ